นะครับวันนี้ก็พักเรื่องรีวิวของเล่นนะมาดู ขนมกันนะครับก็มีนานๆก็มีรีวิวขนมกันบ้างครับชิม เป็นขนมปังสังขยาลาวานะครับ ควรเก็บในตู้เย็น เค้กจากร้านเค้กฟูเบเกอรี่นะฮะคง แต่บ้านคุณก็คงมีอ่ะเค้กฟู นะครับมีขนมปังหลายๆอย่างนะไม่ได้สปอนเซอร์นะคือกินไง <laughs> นะครับวัดบ้านปืนสวัสดีครับ ก็ หอมอร่อยสดใหม่ทุกวันควรรับประทานภายในหนึ่งวัน เก็บตู้เย็นได้สองสามวันพี่ซื้อมาเมื่อวานออฟสวัสดีครับ Special for you นะครับเค้กฟูเบเกอรี่ นะเคยกินกันเปล่านะพี่ก็ไม่เคยงั้นแหละ ไม่มีเหรอ เออ นะครับมาดูหน้าตากันอันนี้มัน นี่พี่จำราคาไม่ได้น่าจะสามห้าบาท แอนนาดูกันดั้มไม่จบอะกินขนมกันก่อน นะครับวันนี้ก็ พรุ่งนี้พี่มีงานเช้านะตอนแรกพี่ว่าจะรีวิวเอ่อ Red Ranger แต่ว่าก็ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวดึกนะครับก็เลย อะไรดีวะจะกินขนมแล้ว <laughs> รีวิวขนมดีกว่าไม่ได้รีวิวนานละ นะครับนี่ เค้กฟูนะเบเกอรี่แอนนามีป่ะร้านเค้กฟูแถวบ้าน นะครับ แหมหิวเลยเห็นแล้วหิวเลย ไฮแอนนาปิดเทอมกันแล้วนะ ไวรัสระบาด <laughs> สบายยังไงเราออฟ นะเค้กลาวาโอ้โหขนมปังเขาดีนะ อืมเดี๋ยวกินให้ดู จริงพี่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอ่ะ <laughs> ตอนแรกว่าจะงดแต่ไม่ไหวเลยหิว <laughs> วันนี้กินน้อยมาก ดูไส้กันดีกว่า กัดกัด อืม มีความนุ่มๆนมๆนะครับ อืมอร่อยถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะฮะ แหมไม่มีเครื่องดื่ม ขนมปังนุ่มมากนะ อ้อวันนายไม่ปิดเหรอ เดี๋ยวกินทั้งสองอันเดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้อีกสองอัน เพราะเขาบอกว่าเก็บในตู้เย็นได้สองสามวันนะฮะ เค้กฟู น้ำมัน ขนมปังสังขยาลาวา เศร้าทำไมล่ะแอนนะตอบตอบแล้วก็ปิดแล้วอาจจะปิดช้าเขาหน่อยนะ เค้กฟูเบเกอรี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ซื้อเอแคร์แล้วมันหมดเขาบอกต้องมาเช้าๆหน่อยเอแคร์หมดเร็วเอแคร์เขาแต่เอแคร์เขา รสชาติจะไม่เหมือนกับเอแคร์ทั่วไปนะมันเหมือนไส้ครีมครีม ก็ดีเหมือนกันก็กินได้อยู่ นะครับ ไส้ทะลักออกมาแล้วแหละ ไส้เลอะ <laughs> มาดูไส้กันดีกว่า ไส้อย่างนั้นเลยนะเนี่ย อืม คิดทำไมอ่ะ มันคือไส้เขานะเป็นแบบนี้ อะไรแล้วแมวกินไม่ได้ แมวทำไมแมวทำไมแมวอย่ายุ่ง <laughs> แมวกินปลาทูไป เฮ้ยไม่ได้ อย่ากินอืม อะไรอ่ะ ไปเที่ยวเหรอเฮ้ยตอนนี้โควิดระบาดอะเที่ยวเลย จะกินไหมล่ะอ่ะลองดู ไม่กินหรอก ดมอย่างเดียว เฮ้ยแมวกินไว้เฮ้ย ไส้มันเป็นนมนมนะ เลียเลยอร่อยไหม มากินได้อ่ะ อืมไอ้แมวกินได้ด้วย อร่อยไหมล่ะอืม อืม กินดิอ่ะ แค่นี้แหละเลียๆเล่นๆโอเคกันนะครับเดี๋ยวสองอันไว้กินพรุ่งนี้เช้า เราคงเท่านี้นะครับก็ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.